สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ SiamWarTech ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์มาบรรจบกันเพื่อเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันของโลกในสมรภูมิที่เต็มไปด้วยหมอกควันและการเคลื่อนไหวอันรวดเร็วของสงครามยุคใหม่ยูเครนได้แสดงให้โลกเห็นถึงชั้นเชิงทางยุทธวิธีระดับสูง เมื่อพวกเขายอมให้รถถังรัสเซียกว่า 164 คันเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่สังหารที่เตรียมไว้ล่วงหน้าอย่างรอบคอบก่อนจะเปิดฉากโจมตีด้วยระบบอาวุธที่ผสานทั้งปัญญาประดิษฐ์โดรนลาดตระเวนและปืนใหญ่พลังทำลายสูงเข้าด้วยกันอย่างแม่นยำการปะ ย่อยให้ข้าศึกเคลื่อนลึกเข้ามาดูเหมือนเป็นความเสี่ยงแต่แท้จริงแล้วเป็นการดักจับตามแผนที่วิเคราะห์จากข่าวกรองภาคสนามและภาพถ่ายทางอากาศอย่างละเอียด ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของรถถังถูกรู้ล่วงหน้าในระดับวินาทีเมื่อครบระยะสังหารยูเครนจึงสั่งการโจมตีพร้อมกันจากหลายมุมทำให้แนวรถถังรัสเซียที่เคยมั่นใจกลายเป็นเป้านิ่งต่อพลังยิงที่บีบเข้ามาจากฟากฟ้าผ่านโดรนจากพื้นดินด้วยขีปนาวุธต่อต้านรถถังและจากระยะไกลของปืนใหญ่ที่ถูกชี้เป้าด้วยเลเซอร์ผลลัพธ์คือการล่มสลายของกองยานเกราะทั้งกองในเวลาเพียงไม่กี่นาทีเหตุการณ์นี้ไม่เพียงสะท้อนความแข็งแกร่งของยูเครนแต่ยังตอกย้ำว่าในสงครามสมัยใหม่เทคโนโลยีการวางแผนและความแม่นยำสำคัญกว่าจำนวนยุทโธปกรณ์อย่างไร้ข้อกังขา การที่ยูเครนยอมปล่อยให้รถถังรัสเซียจำนวนมากทะลวงเข้ามาลึกในพื้นที่ที่ตนเองกำหนดไว้ล่วงหน้าไม่ใช่ความบังเอิญหรือความผิดพลาดของแนวป้องกันแต่เป็นยุทธวิธีที่ผ่านการคำนวณอย่างละเอียดถี่ถ้วนตั้งแต่เริ่มต้นยูเครนรู้ดีว่าการปะทะกับกองกำลังยานเกราะขนาดใหญ่แบบประชิดจะสร้างความเสียหายอย่างหนักต่อทหารและยุทโธปกรณ์ของตนเอง ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกใช้แนวคิดการล่อให้ศัตรูเข้ามาในกับดักที่ถูกออกแบบไว้เพื่อทำให้กองกำลังขนาดใหญ่ต้องติดคอขวดลดความคล่องตัวและกลายเป็นเป้าหมายที่ทำลายได้ง่ายโดยกองกำลังที่มีจำนวนและ นาดเล็กกว่าความสำเร็จทั้งหมดเกิดจากการประสานระหว่างหน่วยข่าวกรองระบบโดรนและแผนภูมิพื้นที่ที่ถูกร่างไว้อย่างแม่นยำจนสามารถคาดการณ์เส้นทางที่รถถังศัตรูจะเลือกใช้ได้เกือบ 100% ยูเครนใช้เวลาในการศึกษาพื้นที่ว่าจะให้ศัตรูเคลื่อนผ่านตรงจุดใดทางไหนที่บีบช่องทางให้แคบลงทางไหนที่ทำให้รถถังต้องลดความเร็วและบริเวณใดที่สามารถปิดล้อมด้วยอาวุธยิงสนับสนุนจากหลายทิศทางได้เมื่อสภาพภูมิประเทศถูกเลือกแล้วขั้นตอนต่อมาคือการปล่อยให้กองกำลังรัสเซียรู้สึกว่าตนเองกำลังได้เปรียบยูเครนจึงถอยกำลังออกในระดับที่คำนวณไว้เพื่อเปิดช่องว่างลวงให้ดูเหมือนว่ารัสเซียสามารถรุกคืบเข้ามาได้อย่างง่ายดายทั้งหมดนี้คือจิตวิทยาทางการทหารที่ทำให้รัสเซียเชื่อว่าแนวรับของยูเครนแตกแล้วและกำลังถอยร่นโน ได้ยอมไม่มีแผนโต้กลับรัสเซียซึ่งมีความมั่นใจในจำนวนรถถังของตนเองจึงมุ่งหน้าเข้ามาในความคิดว่าจะใช้ความได้เปรียบด้านปริมาณบทขยี้แนวป้องกันทั้งหมดโดยรวดเดียว แต่แท้จริงแล้วในทุกช่วงเวลาที่รถถังเคลื่อนขยับยูเครนกำลังติดตามอย่างใกล้ชิดผ่านโดรนสอดแนมที่บินสูงเหนือก้อนเมฆเพื่อหลบสายตาของระบบต่อต้านอากาศยานฝ่ายยูเครนสามารถเห็นการจัดรูปขบวนการกระจายตัวและเส้นทางการเคลื่อนที่แบบเรียลไทม์ข้อมูลทุกอย่างถูกส่งตรงไปยังหน่วยวิเคราะห์แล้วส่งต่อให้หน่วยปืนใหญ่และทีมต่อต้านรถถังที่ซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่รอบนอกแนวคิดหลักคือปล่อยให้ทั้งกองกำลังของรัสเซียเข้าไปในจุดที่ถูกกำหนดให้เป็น kill zone ให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะเริ่มการโจมตีเพราะหากโจมตีก่อนเวลารถถังบางส่วน นอกอาจแตกกระเจิงออกไปหรืออาจยังไม่เข้ามาลึกพอที่จะทำให้แผนการบีบวงล้อมทำงานเต็มประสิทธิภาพ เมื่อรัสเซียเคลื่อนตัวลึกเข้ามารถถังจำนวนมากของพวกเขาเข้าไปในพื้นที่ที่ล้อมรอบด้วยเนินดินป่าโปร่งและจุดยิงซ่อนตัวที่ยูเครนวางกำลังไว้ก่อนแล้วพื้นที่ดังกล่าวมีลักษณะที่ทำให้รถถังเข้าไปแล้วกลับตัวได้ยากช่องทางด้านหน้าและด้านหลังถูกบีบให้แคบลงโดยสภาพภูมิประเทศตามธรรมชาติทำให้เมื่อเกิดการจุดชนวนการโจมตีรถถังหลายสิบคันติดค้างอยู่ในแถวเรียงหน้ายาวไม่สามารถขยับหรือกระจายกำลังเพื่อป้องกันตนเองได้ ในจังหวะที่รถถังรัสเซียเข้าไปจนเกือบเต็มพื้นที่สังหารยูเครนเริ่มการโจมตีอย่างพร้อมเพรียงปืนใหญ่จากระยะไกลเริ่มยิงกระสุนพลังสูงลงมาตัดหัวขบวนและท้ายขบวนเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูถอยออกหรือเสริมกำลังเข้ามาเพิ่มโดรนลาดตระเวนเปลี่ยนบทบาทเป็นโดรนชี้เป้าหรือโดรนโจมตีในทันทีโดยส่งสัญญาณเลเซอร์ไปยังจุดอ่อนของรถถังเช่นด้านบนและด้านท้ายที่เกราะบางที่สุดทีมยิงจรวดต่อต้านรถถังซึ่งซ่อนตัวอยู่ในพืชพรรณริมพื้นที่ก็เริ่มยิงจากระยะประชิดทำให้รถถังหลายคันระเบิดต่อเนื่องกันเป็นลำดับเหมือนโดมิโน การปล่อยให้ศัตรูเข้ามาลึกเช่นนี้ทำให้ยูเครนสามารถกำหนดจังหวะการโจมตีได้เองทั้งหมดพวกเขาไม่จำเป็นต้องเผชิญหน้าตรงๆไม่ต้องเสี่ยงต่อการเสียกำลังคนจำนวนมากและไม่ต้องใช้จำนวนอาวุธมากเกินไปเพราะศัตรูอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สามารถหลบหนีหรือโต้ตอบได้อย่างเต็มที่ยุทธวิธีทั้งหมดนี้จึงกลายเป็นตัวอย่างสำคัญของสงครามยุคใหม่ที่ไม่ได้เน้นเพียงจำนวนหรือขนาดของกองกำลังแต่เน้นการใช้ข้อมูลพื้นที่เวลาและจังหวะที่เหมาะสมจนสามารถทำลายกองกำลังที่เหนือกว่าได้อย่างสิ้นเชิง การทำลายกองรถถังรัสเซียจำนวนมากในครั้งนั้นไม่ได้เกิดจากอาวุธเพียงชนิดเดียวแต่เป็นผลลัพธ์ของการประสานกันอย่างแม่นยำระหว่างขีปนาวุธต่อต้านรถถังปืนใหญ่ที่อาศัยการชี้เป้าจากโดรนและระบบข่าวกรองภาคสนามที่ทำงานร่วมกันแบบเรียลไทม์ยูเครนรู้ดีว่าในการเผชิญหน้ากับรถถังหนักที่มีเกราะหนาและจำนวนมหาศาลการโจมตีแบบกระจายไร้รูปแบบจะไม่สามารถหยุดยั้งศัตรูได้พวกเขาจึงสร้างรูปแบบการโจมตีที่พึ่งพาความแม่นยำมากกว่าพลังดิบ โดยมีโดรนเป็นหัวใจสำคัญในการมองเห็นเป้าหมายทั้งหมดจากมุมสูงโดรนถูกใช้ตั้งแต่ช่วงแรกก่อน ดิดฉากการโจมตีโดยบินเหนือพื้นที่สังหารเพื่อบันทึกการเคลื่อนที่ของรถถังตรวจจับจุดบอดและค้นหาตำแหน่งของรถเกราะสนับสนุนที่อาจทำหน้าที่ป้องกันการโจมตีเมื่อโดรนส่งข้อมูลนี้กลับไปยังหน่วยควบคุมปืนใหญ่ของยูเครนก็สามารถกำหนดมุมยิงระยะและลำดับเป้าหมายได้อย่างแม่นยำราวกับมองเห็นด้วยตาเปล่า เมื่อตรวจพบว่าแนวหน้าของรัสเซียเคลื่อนเข้ามาเต็มพื้นที่สังหารโดรนได้เริ่มปฏิบัติภารกิจชี้เป้าโดยใช้เลเซอร์ส่องไปยังจุดสำคัญบนตัวรถถังเช่นบริเวณฝาป้อมปืนหรือด้านบนของเกราะซึ่งเป็นจุดที่อ่อนแอกว่าด้านหน้าและด้านข้างการใช้โดรนชี้เป้าช่วยให้ปืนใหญ่สามารถยิงด้วยความแม่นยำสูงทำให้กระสุนแต่ละนัดกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังจนสามารถหยุดรถถังทั้งคันในการยิงเพียงไม่กี่ครั้งการใช้ปืนใหญ่ร่วมกับโดรนยังช่วยให้ยูเครนสามารถยิงจากระยะไกลได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ต้องเสี่ยงส่งทหารเข้าใกล้ศัตรูเกินความจำเป็น ในขณะเดียวกันทีมต่อต้านรถถังภาคพื้นดินซึ่งซ่อนตัวอยู่ในป่าหรือแนวพุ่มไม้ก็พร้อมปฏิบัติการทันทีที่รถถังรัสเซียเริ่มติดขัดและไม่สามารถเคลื่อนตัวได้เนื่องจากขีปนาวุธต่อต้านรถถังสมัยใหม่เช่นจาวลินหรือ LW สามารถยิงจากระยะไกลและวิ่งเข้าหาเป้าหมายในมุมบนพวกมันถูกออกแบบมาเพื่อเจาะเกราะส่วนบนของรถถังโดยเฉพาะเมื่อรถถังถูกปืนใหญ่ยิงสกัดแล้วหยุดนิ่งทีมต่อต้านรถถังก็สามารถเลือกทำลายคันที่ยังเคลื่อนที่ได้หรือคันที่เริ่มยิงโต้ตอบการประสานระยะเวลาระหว่างปืนใหญ่และทีมภาคพื้นดินนี้ทำให้รถถังหลายคันถูก ทำลายแทบจะพร้อมกันในช่วงเวลาสั้นๆ กระสุนปืนใหญ่ที่ถูกชี้เป้าโดยโดรนกลายเป็นเครื่องมือที่รุนแรงอย่างยิ่ง เพราะมันไม่ยิงแบบหวังผลกว้าง แต่ยิงแบบเจาะจงจุดทีละคันทำให้แนวรถถังถูกทำลายอย่างเป็นระบบด้านทีมโดรนเองก็ไม่ได้มีบทบาทแค่ชี้เป้าเท่านั้น แต่ยังคอยประเมินความเสียหายหลังการยิงทุกครั้งส่งข้อมูลกลับเพื่อให้ปืนใหญ่ปรับการยิงใหม่ได้ทันทีหากรถถังคันใดยังไม่ถูกทำลาย โดรนจะชี้ตำแหน่งอีกครั้งเพื่อให้การยิงนัดถัดไปยุติศัตรูได้แน่นอน ความสามารถนี้ทำให้การโจมตีมีความแม่นยำสูงจนกระทั่งรถถังคันแล้วคันเล่าถูกทำลายไปอย่างรวดเร็ว อีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญคือระบบข่าวกรองที่ทำให้ยูเครนสามารถติดตามลำดับการเคลื่อนที่ของกองทัพรัสเซียได้อย่างต่อเนื่องก่อนถึงจุดปะทะจริงฝ่ายยูเครนได้รวบรวมข้อมูลจากหลายแหล่งตั้งแต่สัญญาณสื่อสารที่ถูกดักจากภาพถ่ายดาวเทียมไปจนถึงข้อมูลที่ได้จากหน่วยลาดตระเวนภาคพื้นดิน ซึ่งช่วยให้พวกเขาทราบว่ารัสเซียจะใช้เส้นทางใดแนวรถถังมีจำนวนเท่าไหร่และจุดใดเป็นช่องโหว่ที่สุดของการจัดขบวน เมื่อข้อมูลเหล่านี้ถูกผนวกรวมเข้าด้วยกันผ่านระบบสื่อสารยุทธวิธียูเครน จึงสามารถวางแผนการยิงและตำแหน่งซุ่มโจมตีได้ล่วงหน้า อย่างละเอียดแม้รถถังของรัสเซียจะมีจำนวนมาก แต่การที่ยูเครนรู้ทุกความเคลื่อนไหวและรู้ตำแหน่งในระดับวินาทีทำให้ศัตรูไม่สามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้เลย ด้วยการใช้โดรนที่ให้ภาพมุมสูงตลอดเวลายูเครนสามารถปรับการโจมตีได้อย่างยืดหยุ่นเมื่อรถถังคันใดพยายามหลบออกจากแนวโจมตีโดรนจะติดตามทันทีและส่งข้อมูลไปยังหน่วยยิงทำให้ไม่ว่าเป้าหมายจะวิ่งไปทางไหนก็ยังคงถูกควบคุมให้อยู่ในระยะยิงการปิดล้อมและการโจมตีที่ทำงานร่วมกันแบบนี้คือเหตุผลว่าทำไมกองรถถังจำนวนมากถึงถูกกวาดล้างอย่างสมบูรณ์ในเวลาเพียงไม่นานทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงพลังของการผสมผสานเทคโนโลยีการข่าวและอาวุธสมัยใหม่ที่หากประสานกันอย่างถูกต้องแม้กองกำลังที่ดูเหนือกว่าก็ยังสามารถถูกทำลายได้อย่าง สิ้นเชิง การที่เหตุการณ์ครั้งนั้นชี้ให้เห็นว่าในสงครามยุคใหม่ความสำเร็จมิได้ขึ้นอยู่กับจำนวนหรือขนาดของกำลังพลเพียงอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับการใช้เวลาการสอดส่องและการประสานปฏิบัติการอย่างแม่นยำเป็นหลักในสนามรบสมัยใหม่ข้อมูลข่าวกรองที่รวบรวมได้แบบเรียลไทม์จากโดรนดาวเทียมเครือข่ายสื่อสารและหน่วยข่าวภาคพื้นเป็นตัวกำหนดจังหวะการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชามากกว่าความได้เปรียบด้านปริมาณเมื่อมีการติดตามความเคลื่อนไหวของศัตรูอย่างต่อเนื่องผู้ที่ถือครองข้อมูลมักจะเป็นฝ่ายกำหนดเงื่อนไขของการปะทะเช่นเวลาแอร์ และสถานที่ที่เหมาะสมสุดสำหรับการโจมตีเพื่อให้เกิดผลสูงสุดการรอให้ศัตรูเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ที่ถูกเตรียมไว้ล่วงหน้าเป็นตัวอย่างของการใช้เวลาอย่างชาญฉลาด เพราะการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วแต่ไม่รอบคอบจะทำให้ข้าศึกเข้าไปยังตำแหน่งที่เสี่ยงต่อการถูกครอบล้อมและถูกแยกส่วนเป็นเป้าหมายที่จัดการได้ง่าย การสอดส่องด้วยโดรนให้ภาพมุมสูงแบบเรียลไทม์ช่วยให้สามารถประเมินความหนาแน่นของขบวนศักยภาพการตอบโต้และช่องโหว่ในรูปแบบการจัดกำลังของศัตรูได้อย่างแม่นยำยิ่งผู้บังคับบัญชามีข้อมูลละเอียดเพียงพอก็ยิ่งสามารถรอด จังหวะให้จำนวนเป้าหมายมากที่สุดเข้ามาอยู่ในระยะทำลายก่อนสั่งการโจมตีซึ่งแตกต่างจากยุทธศาสตร์แบบเก่าที่มุ่งใช้กำลังมวลชนบดขยี้ฝ่ายตรงข้ามโดยตรงการโจมตีที่อาศัยการประสานระหว่างระบบต่างๆเช่นปืนใหญ่ที่ชี้เป้าโดยโดรนขีปนาวุธต่อต้านยานเกราะที่ยิงจากระยะไกลและการโจมตีทางอากาศที่มีความแม่นยำสูงต้องอาศัยความร่วมมือเชิงเวลาไทมิ่งอย่างมากหากการยิงไม่สอดคล้องกันศัตรูอาจหลบหนีหรือฟื้นตัวทันทำให้การลงทุนทั้งในด้านอาวุธและชีวิตสูญเปล่าการส่งโดรนไปสำรวจและชี้เป้าก่อนการโจมตีไม่เพียงแต่ให้ข้อมูลตาม แหน่งแต่ยังช่วยในการคำนวณมุมยิงทิศทางลมระยะและเวลาที่เหมาะสมในการยิงเพื่อให้แต่ละนัดมีโอกาสทำลายสูงสุดการใช้เซ็นเซอร์ความร้อนและภาพอินฟราเรดในเวลากลางคืนก็เปิดโอกาสให้โจมตีได้แม้ในสภาวะที่สายตาของมนุษย์ไม่สามารถแยกความเคลื่อนไหวได้ชัดเจน นอกจากนั้นการประสานงานร่วมกับหน่วยข่าวกรองในการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมและสัญญาณสื่อสารที่ถูกดักฟังช่วยให้ทีมปฏิบัติการสามารถคาดการณ์การตอบสนองของฝ่ายตรงข้ามได้ล่วงหน้าทำให้สามารถตั้งกับดักหรือกำหนดลำดับเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสำคัญของการสอดส่อง ยังขยายไปถึงการประเมินผลหลังการโจมตี Battle Damage Assessment ซึ่งโดรนสามารถส่งภาพความเสียหายกลับมาและช่วยให้ผู้บัญชาการตัดสินใจว่าจะยิงต่อตัดสินใจถอนกำลังหรือส่งทีมเสริมเข้าซ่อมจุดที่ยังมีพลังรบการมีข้อมูลที่ชัดเจนทำให้การตัดสินใจรวดเร็วขึ้นและลดความเสี่ยงจากการประเมินผิดพลาดในขณะเดียวกันการประสานปฏิบัติการระหว่างหน่วยต่างชนิดเช่นยานเกราะทอปืนใหญ่และหน่วยต่อต้านรถถังต้องมีการสื่อสารที่ปลอดภัยและเสถียรเพื่อให้คำสั่งถูกส่งถึงกันในวินาทีที่สำคัญเครือข่ายสื่อสารทางยุทธที่มีการเข้ารหัส และมีช่องทางสำรองช่วยให้การประสานงานไม่สะดุดแม้ในสภาวะที่ศัตรูพยายามรบกวนสัญญาณหรือโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านสื่อสาร ความสามารถในการประสานการยิงจากหลายทิศทางพร้อมกันทำให้ศัตรูสูญเสียความสามารถในการตอบโต้และลดการเคลื่อนที่เป็นกลุ่มใหญ่ลงนั่นหมายความว่ากองกำลังที่มีขนาดเล็กกว่าแต่มีข้อมูลและการสื่อสารที่ดีกว่าสามารถชนะการเผชิญหน้ากับกองกำลังที่มีขนาดใหญ่กว่าได้การฝึกซ้อมร่วมกันเพื่อทำให้หน่วยต่างชนิดเข้าใจวิธีการส่งและรับข้อมูลในรูปแบบเดียวกันเป็นสิ่งจำเป็นเพราะความล่าช้าเพียงไม่กี่วินาทีอาจเปล นี่ยนชัยชนะให้กลายเป็นความล้มเหลวการพึ่งพาเทคโนโลยียังนำมาซึ่งความท้าทายใหม่เช่นการคุกคามทางไซเบอร์ที่อาจปิดการสื่อสารหรือบิดเบือนข้อมูลทำให้การป้องกันเครือข่ายและการมีแผนสำรองเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การกระจายแหล่งข้อมูลและการตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาณช่วยลดความเสี่ยงจากการถูกหลอกด้วยข้อมูลปลอม ความสามารถในการรักษาความต่อเนื่องของการสอดส่องและการสื่อสารในยามกดดันจึงเป็นหัวใจของความสำเร็จในยุคที่การตัดสินใจบนสนามรบขึ้นอยู่กับข้อมูลและจังหวะการปฏิบัติการ ในภาพรวมเหตุการณ์ที่ยูเครนสามารถทำลายรถถังรัสเซียจำนวนมากได้ในครั้งนั้นไม่ได้สะท้อนเพียงแค่ความแข็งแกร่งทางอาวุธแต่เป็นบทพิสูจน์ของยุคใหม่แห่งสงครามที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลการสอดส่องแบบเรียลไทม์การประสานงานที่แม่นยำและการเลือกจังหวะในการโจมตีอย่างชาญฉลาดทั้งหมดนี้ยืนยันว่ากองทัพที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้าและเข้าใจภูมิศาสตร์ของสนามรบสามารถโค่นล้มกำลังที่เหนือกว่าได้อย่างเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นโดรนที่ติดตามทุกการเคลื่อนไหวปืนใหญ่ที่ยิงด้วยข้อมูลชี้เป้าแบบทันทีหรือหน่วยต่อต้านรถถังที่ใช้ประโยชน์จาก พื้นที่ทุกองค์ประกอบทำงานร่วมกันจนทำให้ขบวนรถถังรัสเซียที่เคยดูแข็งแกร่งกลายเป็นเพียงซากโลหะในเวลาไม่นานสงครามครั้งนี้จึงเป็นบทเรียนสำคัญของโลกยุคใหม่ว่าเทคโนโลยีและสติปัญญาในสนามรบสำคัญไม่แพ้พลังอำนาจของอาวุธและอนาคตของสงครามจะเป็นของผู้ที่มองเห็นไกลกว่าคิดเร็วกว่าและประสานทุกระบบได้อย่างไร้ช่องโหว่แล้วพบกันใหม่ในภารกิจครั้งต่อไปของ SiamWarTech